สวัสดีครับ เจอกับสเตลอีกหนึ่งลำครับ คันนี้ลงมาจากสีคิ้วโคราชนะฮะคุณเอฟครับ แฟนพันธุ์แท้ฮะ รถเป็นตัว 4 ประตูยกสูงฮะสเตลฮะ วันนี้มาลงท่อมีหม้อพักไปได้สีสุด BRS แล้วก็กล่องชุดใหญ่จาก ECU Shop เดินหอบได้ด้วย ชุดใหญ่ชุดใหญ่ฮะปลั๊กตรงรุ่นครับ AI อัจฉริยะฮะ Ultra Boost AI เดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้อีกหนึ่งลำครับ เกียร์ออโต้ก็ซิ่งได้นะบางคนบอกเกียร์ออโต้จูนเบิ้ลตัดได้ไหมเดี๋ยวมาดูฮะนี่ฮะสติกเกอร์ได้ครบเลย กล่อง AI อัจฉริยะจูนผ่านมือถือมีสวิตช์ปิดเปิดเข้าดงเข้าด่านได้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีกล่องเน็กอีกใบหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะ สามารถฟังก์ชันเดินหอบสวัสดีครับคุณเอฟ
ครับผมสวัสดีครับ
สนุกสนานไหม
สนุกเลยครับเยี่ยมเลยครับ
คันเร่งตึงเลยนะ
ครับผม
วันนี้เปิดคันเร่งอยู่เบอร์ 6 เบอร์ 7 เนาะ
ครับผม
อ่ะฟังก์ชันแรกอยากจะโชว์หน่อยอ่ะเปิดเดินหอบครับ นี่จูนผ่านมือถือฮะ Ultra Boost กับNext V2 เดินหอบแบบโรตารี่ฮะ มันเปลี่ยนเสียงเดินหอบได้แล้วก็ปิดเปิดเดินหอบได้นะครับ อ่ะคุณเอฟเปลี่ยนเสียง นี่เปลี่ยนเสียงครับหอบช้าๆหอบเบาๆ เปลี่ยนได้เป็นร้อยเสียงเลยนะครับ ในมือถือนี่แอปนี่ล้ำสมัยมากนะฮะปิดเปิดเดินหอบได้ 100% เลยเอาวางมือถือครับ เดินหอบแบบช้าๆนะอ่ะฟังเสียงเบิ้ลตัดสำหรับเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ท่อ BRS ครับกับโหมด2นะครับอ่ะคุณเอฟเบิ้ล โอเค เบิ้ล โอเคเกียร์ออโต้ฮะเกียร์ออโต้ไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะอ้าว ใส่เกียร์ดีเบรกมือลง พร้อมแล้วไป <laughs> ไม่มีสะดุดเลยฮะเกียร์ออโต้เดินเนียนๆนิ่งๆเลยนะฮะอยากสบายครับว่าที่บ้านมีรถหลายคันนะคันนี้ก็อยากขับทัวร์ขับ touring แบบท่องเที่ยวนะฮะไปไกลๆนะฮะสำหรับสเตล 1.9 ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะวิ่งดีครับก็ขึ้นไวนะครับของเดิมรอรอบมากนะฮะถ้าไม่ใส่ECU Shop Next ช่วยเนี่ยรอรอบน่าดู ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับวันนี้นะฮะปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟประกันศูนย์ไม่ขาดสำหรับคุณ F ฮะมาจากโคราชครับมาดูขากลับครับ รอเลยฮะ